เฮ้ยหลานๆสองลุงมาแล้วจ้า วันนี้สองลุงจะพามาเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของแม่กลองกันนะจ๊ะ
อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับ ที่ใหม่เลยของอัมพวาแม่กลองนะครับ
ครับ
นี่เลยสะพานแม่กลองนี่เห็นกลองใบใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ทำนั้นนะครับ เดินบนสะพานได้แล้วเนี่ย ขึ้นไปข้างบน
ครับ
สัมผัสวิวบรรยากาศพาโนรามา
เป็นจุดชมวิว
เดี๋ยวสองลุงจะพาเดินขึ้นไปข้างบนไปดูวิวข้างบนกันครับ
ที่นี่คือสะพานแขวนชมวิวแม่น้ำแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงครามจ้า นี่ไม่ใช่สะพานธรรมดานะจ๊ะ แต่เป็นสะพานแขวนที่ทั้งสวยทั้งแปลกตา บรรยากาศก็ดี จนลุงเดินกันเพลินเลยจ้า ที่สำคัญเลยนะจ๊ะ สะพานแห่งนี้เขาออกแบบให้มีปลาทูกับกลอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วไม่ใช่กลองเล็กๆเลยนะจ๊ะ นี่คือกลองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใหญ่จริงใหญ่จัง จนลุงต้องเงยหน้ามองกันเลยทีเดียว แถมเรายังเดินไปบนกลองใหญ่ ปีนขึ้นไปชมวิวแบบ 360 องศากันเลยทีเดียว วิวนี่หลักล้านเลยนะจ๊ะ ใครมาเที่ยวสมุทรสงคราม สองลุงขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ สะพานแขวนแม่กลองที่มีกลองใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ต้องมา ไม่มาถือว่ามาไม่ถึงแม่กลองนะจ๊ะ สองลุงรับรอง มาแล้วจะติดใจเหมือนติดลุงเลยจ้า